สวัสดีค่ะ ดิฉันวรชมแวเดงค่ะ จากสุขภาพแต่ก่อนนะคะ ดิฉันเป็นคนที่อ้วนแล้วก็ลงพุง อ้วนลงพุง เขาเรียกว่าอ้วนลงพุง แต่ทีนี้พอไม่มาได้รู้จักกาแฟ ก็คือกาแฟเขาเรียกว่ากาแฟ TAIES กับเอสเต้ ที่ดิฉันได้กิน แล้วก็ประมาณกินได้ประมาณกล่องหนึ่งนะ กล่องหนึ่ง จากน้ำหนัก 73 ก็กินไป กินไปก็คือตอนเช้าซองหนึ่ง แล้วก็ก่อนนอนอีกซองหนึ่ง ทำให้ดิฉันที่ว่าพุงใหญ่ๆ แล้วก็น้ำหนักเยอะๆ ก็ปัจจุบันนี้ก็ได้น้ำหนักก็ลดลงแล้วนะ 70 71 ก็ลงแสดงว่าคงที่แล้ว แต่สุดยอดที่ว่าที่ได้กินกาแฟตัวนี้ทำให้พุงเรานั้นจากที่ว่าผอมๆ แล้วเพื่อนจะทักว่า ทำไมพุงโต มันก็จะเกิดเหรอ ใช่ ไม่ใช่ ก็คือดิฉันก็คือท้องมัน เขาเรียกอะไร ท้องกลม เขาเรียกว่าท้องกลม เหมือนกับคนตั้งท้องนั่นแหละ แต่พอได้ดื่มกาแฟตัวนี้ก็คือสุดยอด ทำให้ดิฉันนั้น ท้องมันแฟบลง แล้วก็เสื้อที่แขวนๆ นั้น ก็ได้ใส่กลับมาใส่คืนค่ะ แต่ก่อนนั้นจะบอกว่า บอกเพื่อนๆ ว่าสุดยอดกาแฟตัวนี้ก็คือจากที่ว่าดิฉันไม่เคยแตะกาแฟตัวไหนเลยในชีวิต ก็คือกินกาแฟตัวอื่นแล้วหลายๆ ยี่ห้อมันจะให้เรานั้นหนึ่ง เวียนศีรษะ แล้วก็หัวใจสั่น แต่พอมารู้จักกาแฟตัวนี้คือเขาเรียกว่ากาแฟ TAIES กับเอสเต้ สองอย่างที่จะเมื่อกี้นั้น สองอย่างทำให้หัวใจก็ไม่เต้น แล้วก็นอนหลับสบาย จากที่ว่าใจสั่นๆ ดื่มกาแฟตัวอื่นนะ แต่ตัวนี้ไม่ คือเราดื่มได้ดี แล้วก็จะบอกเคสตัวอย่างเคสหนึ่งที่ญาติของจิโมเป็นเบาหวาน 4-5-6 ปี กินยาโรงพยาบาลประจำ แต่ไม่หาย คือจะเป็นเนื้อสันนะของเขานี่จะผุ จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแผล เราก็บอกว่า ลองมาดื่มกาแฟตัวนี้ คือ TAIES นี้ ลองมาดู แล้วก็เดี๋ยวก็รักษาตามอาการที่ว่าดื่มกาแฟ จากคนที่ว่านอน นอนคือไม่ไปไหนก็ไม่มีแรงนะ พูดถึงแต่ว่าไม่มีแรง แต่พอหลังจากไปดื่มกาแฟแล้วทำให้เขานั้นได้ฟื้นจากตัวที่ไปนอนแบเบาะนั่นก็คือเดินมาแล้วก็ทำงานได้ก็สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจอยากจะดื่มกาแฟตัวนี้ ทักแชทมาได้นะคะ